คลิปนี้เรามาดูอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกนะครับ อำเภอนครไทยนี่ก็ เป็นเมืองประวัติศาสตร์นะครับ พ่อขุนศรีธราทิต เคยครองเมืองนี้นะครับ เดิมท่านชื่อพ่อขุนบางกลางหาว ตรงนี้เป็นชุมชนโบราณ700 ปี ตรงนี้เหมาะกับการตั้งบ้านเรือนสมัยโบราณเพราะมีแม่น้ำ แควน้อยนะครับ ก็มีภูหินร่องกล้า เป็น ฉากหลัง มีพื้นที่ราบ ทำไร่ทำนาได้ ก่อนที่ พ่อขุนศรีธราทิตจะ ไปตีสุโขทัยเนี่ยก็ได้ปลูกจำปาเสี่ยงทาย ตอนนี้ต้นจำปาก็ยังอยู่ที่ ตัวอำเภอนี้นะครับต้นจำปา700 ปีเป็นจำปาขาว พอปลูกป่าเสร็จท่านก็ ร่วมกับเจ้าเมืองหล่มสักนะครับ ไปตี กรุงศรีสัชนาลัยก่อน แล้วก็ไปตี กรุงสุโขทัยแล้วก็ปราบดาภิเษกตัวเองเป็น ปฐมกษัตริย์แห่ง ราชวงศ์สุโขทัย สุโขทัยเมื่อก่อนก็เป็น เขตปกครองของขอม โบราณนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเทพื้นที่เหมาะสมผมดูแล้วก็ เหมาะแก่การตั้งเรือนสมัยโบราณนะครับ มีแม่น้ำ แควน้อยก็ไปเชื่อมกับ แม่น้ำที่ พิษณุโลก นี่เป็นแม่น้ำน่านนะครับก็ลงไป ต่อกับภาคกลางได้ อำเภอนครไทย ก็มีการทำพืชไร่มียางพาราบ้างประปราย แต่ส่วนใหญ่ก็ทำพืชไร่ครับเลี้ยงสัตว์ สภาพอำเภอก็เป็นอำเภอ ขนาด กลางของพิษณุโลก ธุรกิจก็มีเยอะครับที่ อำเภอนครไทยเนี่ยนะครับ นี้เราเดินทางมาจาก อำเภอชาติการนะครับ เราก็จะมาเจอ สี่แยก ตรงหน้าอำเภอ นครไทย นี่นะครับ เริ่มเข้าเขตชุมชนของ อำเภอนครไทยแล้ว ก็มีความเจริญนะครับดู สภาพบ้านเรือนก็ตั้งอยู่ติดถนน มีธุรกิจหลายอย่าง มีธกส.ซ้ายไปด่านซ้ายขวาไปพิษณุโลกนะครับ เราเริ่มจะเข้าตลาดแล้ว นี่ครับตัวเข้าตัวตลาดของ อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกแล้ว เราจะไปด่านซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้าย ถ้าจะไปพิษณุโลกก็เลี้ยวขวา จะไปเส้น2013ไปด่านซ้าย ข้างในตัวตลาด อำเภอนครไทยค่อนข้างจะทางแคบหน่อยนะครับ เพราะเป็น ชุมชนเก่าแก่มา 700-800 ปีแล้ว ที่นี่ ขวานี่ก็ที่ว่าการอำเภอ นี่เป็นตัวตลาด ตรงนี้ก็เป็น เหมือนสามแยกนะครับ รถการจราจรหนาแน่นมากตรงนี้ มันก็ตลาดนะครับ ข้างหน้าเป็นวัดนี่นะครับวัด ที่นี่จะมีต้นจำปาขาว700 ปีแล้วก็อนุสาวรีย์พ่อขุนบางกลาง เท่านะครับ นี่นะครับ วัดกลางนะครับ นี่ก็คือทางเก่าของตัวอำเภอนะครับจะ ไม่มีหลายทางนะครับ รถก็ หนาแน่นพอสมควร เนี่ยคนเยอะมากครับ จอดรถลำบากตรงนี้ ตรงนี้ก็จะไปด่านซ้ายได้นะครับ ด่านซ้ายไป ภูเรือไปอำเภอเมืองจังหวัดเลยไป เที่ยว อำเภอ อื่นๆของจังหวัดเลยได้ โดยเฉพาะเชียงคานสถานที่สุดฮิต ตรงนี้เป็นวัด หน้าพระธาตุมีสถูปเก่า นี่วัดหน้าพระธาตุนะครับ มีสถูปเก่าแก่อยู่หน้าวัดนะครับ ดูกันเรื่อยๆนะครับสำหรับอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก บางท่านอาจจะไม่เคยมา ก็ดูคลิปนี้ดูครับ นครไทยนี่เป็นอำเภอเก่าแก่แต่ยุคสุโขทัย ปฐมกษัตริย์ พ่อขุนบางกลาง เท้าหรือพ่อขุนศรีอินทราทิตนะครับก็เป็นเจ้าเมืองที่นี่มาก่อน นี่คือแม่น้ำแควน้อยนะครับ นี้ อบต.เนินเพิ่มนะครับเทศบาลเนินเพิ่ม ที่นี่ก็มีปตท.ด้วยครับ เป็นจุดแวะพัก ของคนเดินทางนะครับ ตัวอำเภอก็ขยายออกมาทางนี้ครับทางด่านซ้าย ทางนี้ก็มีรีสอร์ทมี ที่พักนะครับสำหรับคนที่เดินทางมาเที่ยว ภูหินร่องกล้า ด้านขวา ที่เป็นภูเขานั่นคือภูหินร่องกล้านะครับ การดินแดนประวัติศาสตร์ยุคปฏิวัติเมืองไทยนะครับ ข้างหน้าก็มีทางแยกขวาไปภูหินร่องกล้า สถานที่ท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า เลี้ยวขวาเข้าไปนะครับ นี่นะครับภูหินร่องกล้า ทางเข้า ตอนนี้ก็จะไปถึงด่านซ้ายมาอีก44กิโลเมตร นะครับ เส้นทางก็โอเคนะครับ มีหลายทาง มีเส้นจราจรชัดเจนแต่รถค่อนข้างเยอะครับ นี่เป็นทางเลี่ยงไปทางเหนือได้ นี่กลับจาก เชียงใหม่มานะครับเราจะไปจังหวัดเลยแล้วก็ใช้เส้นนี้ คนจังหวัดเลยจะไปเชียงใหม่ลำปางภาคเหนือ หรือภาคอีสาน พวกอุดรพวกหนองบัวลำพูจะไปภาคเหนือก็ใช้เส้นนี้นะครับ เส้นทางและการรับการปรับปรุงใหม่ ขับสบายนะครับ ในวันธรรมดาที่ไม่ใช่วันหยุดก็เส้นนี้ก็ถือว่าเป็นเส้นที่รถไม่เยอะ เหมาะสำหรับ ภาคอีสานตอนบน จะขึ้นเหนือ ใช้เส้นนี้ครับแนะนำ นี่อยู่ตำบลเนินเพิ่มนะครับ ดูมีเซเว่นด้วยนะครับไม่ธรรมดา มีเซเว่นด้วยนี่เซเว่น ความเจริญก็มาเส้นนี้เยอะครับดูท่าทางนะครับ โอเคนะครับ สำหรับอำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก ใครจะมาภูหินร่องกล้า ก็ขึ้นที่อำเภอนครไทยนะครับ